สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิดครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับที่บริษัททวีเวิลด์เทรดดิ้งนะครับส่งมาให้ทดลองใช้กันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Black Taper นะครับ นะฮะ สีดำนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะมีฟันรองนะครับ4เบอร์นะครับเป็นฟันรอง เบอร์1นะครับถึงเบอร์4นะฮะ ฟันรองนี้ก็จะดีนะครับจะมีตัวล็อกนะครับป้องกัน หลุดจากตัวแบตเตอรี่ได้ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ ใช้ง่ายครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็จะเป็นหวีซอยนะครับที่ แถมมาพร้อมกับ กล่องนะฮะ แล้วก็จะมีน้ำมันจักรด้วยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องของWAHL Black Taper นะครับก็จะ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ มีโลโก้อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตัวเครื่องก็ จะเงาดำนะครับแล้วก็ ตัวเล็กครับน้ำหนักเบานะครับเหมาะสำหรับนักเรียนช่างตัดผมที่จะเอาไปฝึกกันนะครับหรือว่าช่างใหม่ที่ ยังไม่มีความชำนาญก็ลองใช้รุ่นนี้กันดูนะครับเพราะว่าราคาตัวนี้ก็ พันกว่าๆนะครับก็ลอง สอบถามตัวแทนจำหน่ายดูนะครับ ฟันก็เป็นฟันธรรมดาครับไม่ใช่ฟันเฟดนะครับเป็นฟันธรรมดา นะครับแล้วก็ มีก้านนะครับสำหรับโยกปรับ ในการไล่ระดับฟันได้นะครับ นะฮะ เราสามารถโยกได้นะครับปรับระดับฟันได้ นะครับ สำหรับสายไฟนะครับของวอนนะครับส่วนใหญ่ที่มากับตัวนี้ก็ประมาณ3เมตรนะครับตัวนี้ลองวัดดูแล้วครับ3เมตรนะครับสำหรับร้านที่ มีปลั๊กไฟที่ห่างจากโต๊ะนะครับ ถ้าต้องการที่จะทำงานให้สะดวกแล้วก็ง่ายในการทำงานเราควรที่จะเปลี่ยนสายไฟนะครับเพราะว่า3เมตรในความรู้สึกของผมรู้สึกว่ามันจะรอบโต๊ะ เดินรอบโต๊ะเราไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของวอนอยู่แล้วนะครับเวลา สายที่มากับตัวเครื่องนะครับก็ประมาณ3เมตรนะครับไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะ ใช้สายยาวๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ มอเตอร์นะครับตัวนี้ก็ประมาณ 5,000 นะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะครับจะใช้ได้คล่องได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูแล้วก็ ลองติดตามชมกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับที่อยากจะหาแบตเตอรี่ใหม่ไว้ใช้กันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดู นี่ครับ เสียงก็นิ่มครับไม่ได้ดังมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของWAHLนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมนะครับตอนที่ผมตัดผมจริงๆว่า มันจะใช้งานได้คล่องแล้วก็ สะดวกง่ายแค่ไหนนะครับลองเข้าไปติดตามชมกันครับ
เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ารุ่นนี้จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ มาดูความคมแล้วก็ความคล่องตัวของ รุ่นนี้กัน การใช้คู่กับฟันรองก็ถือว่าไหลลื่นดีนะครับ ดูจังหวะการตะแคงนะครับ ผมก็ว่า คล่องตัวนะครับ เพราะว่าด้วยเครื่องที่เล็กกระทัดรัดนะครับ เวลาเราตะแคงข้างใบหูนะครับ มันก็ไม่ได้เกะกะหรือว่า ทำให้เราทำงานสะดุดแต่อย่างไรนะครับ ก็ถือว่าทำงานคล่องตัวนะครับ การเก็บขอบผมก็ดีนะครับ น้ำหนักเบานะครับทำให้เราวางแบตเตอรี่ได้ถนัดแล้วก็คล่องนะครับ นี่ฮะไถนะครับ ทำให้ดูช้าๆนะครับ ความคมก็ถือว่า ดีเยี่ยมนะครับ น้ำหนักเบานะครับทำงานคล่องตัวดีนะครับ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ที่กำลังมองหาแบตเตอรี่ไว้ใช้กัน ก็ลองนำรุ่นนี้ไปเป็นแนวทางกันก็ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ